โอเค อย่างที่รู้นั่นแหละนะครับ เราก็อยู่ใน mission ที่สองแล้ว โอเค แคมเปญ control เอ้ย continue
Anvil one is sent to demolish several bridges, preventing K P R forces from progressing through the city.
โอเค mission สองโอเค
Master Sergeant Carter, aboard an A C one thirty gunship,
เรา ฟังฟังไปก่อนแล้ว กัน
fires on the enemy from above.
โอเค day ที่สาม เราอยู่ใน gunship อะไรประมาณนี้นะครับ เครื่องบินปล่อยระเบิด เออ ยิงแม่งลงไป ยิงยิงยิงอัดแม่งเข้าไป โอเคเราต้อง support ทีมแล้วนะครับ ยิงลงไป เอาไปแดกนี่ โอเค เอาเฮียมึงยังกล้ามาอีกเหรอ ฮะ เอาไปแดกไป นี่ คนกูก็มี นี่ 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 ยิงแม่ง ยิงเข้าไปชาร์จเข้าไป โอเค อย่างนั้นแหละ คุณว่าโดนไหมครับ ผมว่าโดนแน่นอน เออ โดนไหมครับ แน่นอนอยู่แล้ว ไงโดนแน่นอนอยู่แล้วอ้าวไม่โดนไอ้เหี้ย ถ้าอย่างนี้แหละ โดนไหมครับ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมมันจะไม่โดนล่ะ ถ้าอย่างนี้เนี่ย เนี่ยตาย ขาขาดเลยทีเดียว เฮ้ย ไปกิน อือตูม เรียบร้อยเลย อ้าว มากันที่นี่เหรอ นี่ทิ้งลงไป ดูผลงาน ตูม กระจุย โอเค มึงจะมาโดดอะไรแถวนี้ นี่ สาดลูกกระสุนลงไป โอเค เคลียร์อะไรเหี้ยอะไรเนี่ย ตำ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  สาดลงไป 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 โอเคนะครับ เคลียร์หมดแล้ว มีอะไรอีก ไอ้นี่เหรอ ยิงแล้วก็ดูผลงาน ตูม อืมเอาไปแดกซะ เอาไปแดกซะไอ้เหี้ย นี่เอาไปแดก มีมาทุกวัน เฮ้ย ยิงแม่งเลย แล้วก็ดูผลงานเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย อะไรจะยากขนาดนั้น อะไรวะ ทำไมมันยังไม่เสร็จอีก หืม ยิงอัดแม่งเข้าไปเรื่อยๆ นี่ นี่ โอเค เคลียร์เคลียร์เคลียร์อะไรวะ เฮ้ยมันมาแล้ว ยิง support ไว้ก่อน ปรับเป็นโหมดนี้ แล้วก็สาดลูกกระสุนเข้าไป โอ้ยแสบตาวะเอาอย่างนี้แหละ อือยิงลงไปต่ำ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  ต่ำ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  ต่ำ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 โอเคเอารถไปเอาไปกินเอาไปกินเอาไปแถมให้ นี่ ยังมาโดดอะไรอีกวะเนี่ยนี่แถมให้ นี่ แถมให้เฮ้อ อะไรไหมน้อง แดกซะ โอ้ ตาย สไลด์หมู ยิงสัตว์ไปเรื่อยๆ อืมอึดมากใช่ไหม ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนไหนอีก อุ้ย ยาก อ่าภารกิจนี้อาจจะน่าเบื่อสำหรับแบทแมนไม่ต้องเป็นห่วง cast แน่นอนครับ ใครที่อยากดูแบทแมนก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงผมนี่ cast แบทแมนอยู่แล้ว โอเคก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าโอ้ยไม่แค่ ได้เกมใหม่แล้วไม่ cast แบทแมนโอ้ยอย่าอย่าอย่าไปพูดผมได้ cast อยู่แล้ว อืกะระยะได้พอดีเป๊ะ ไอ้เหี้ยมาแล้ว ยิงลงไป ลงไปเอ้าเหี้ยไม่ตายอีก เหี้ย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 มาเป็นกลุ่มเลยวะ เคลียร์ตรงไหนวะ อ้าวตรงนี้เหรอ นั่นก็ยิงดักรอเลย โบ โอเคอย่างนั้นแหละ ยิงเลยลงไป แล้วก็บึ้ม สลายกลุ่มโจร มีเพียงแค่ตัวเดียวนั้นที่รอด ลงไป ตอม ตรงไหนอีก เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันหนีไปได้ ยิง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 อาจจะงั้นแหละ ยิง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  ยิงอย่างนั้นแหละ เคลียร์พ่องดิ เออเคลียร์ก็เคลียร์ไว้ นิวเคลียร์ สลายกลุ่มโจรเลยมึง นี่สาดลูกกระสุนเข้าไปโอเคเอาลูกตะกั่วไปแดกไปแดกอีก มีเยอะเว้ย อืมให้ฟรีแล้วนะเนี่ย อ้าวยิงเล่นเฉยเลยกู โอเค ทด test test ดูนะครับ นี่นะครับ support ของเรามาแล้ว แล้วก็ไล่กลุ่มโจรลงไป อือไอ้นี่เดินมาไม่รู้อีโนอีเนอะไร ตำตำตำโอเค อู้พอมโอเคอู้ ตำพอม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  พอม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  ทำโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ยิงอัดแม่งเข้าไปต้อมอย่างนั้นแหละครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคันคันคัน โอเค ยิงตาม ไว้เป็นโจ๊กแน่นอนครับไม่เลือกขี้นะครับ มันจะเคลื่อนพ้นมาทำไมวะ เดี๋ยวมันก็โดนหรอก อู้ จัดไป เอาอีกไหม เอาอีกเม็ด โอ้ จัดไปแหลกเป็นจุย ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาปืนนี้ละ ฝากเคลียร์ด้วยน้อง มึงก็เคลียร์มันเองดิ นี่ ให้แต่กูเคลียร์ให้ โอ้ เอ้ย ถ้าแหลกเป็นบางครั้งก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ้ยเออเออไปดักอะไรข้างบนนะลงมานี่ มา โอ้ โอ้โห อ้าว ไอ้จัง เอ้ย ไอ้กลางเนี่ย อือหือบอม ตาย ดักเลยกู ตาม วิ่งเข้าไปได้ วายุ ไปแดกก็ไปแดกก็ไปแดก นี่ โอ้ย อะไรวะ นี่ ยิงลงไป บัม เอาเอาอีกตัวนะ นี่ของฝากมาให้จากเซเว่น เออ อยู่ดีๆก็ตายว่ะ เบาหวานแดก แดกแม่ง เออ อัฟไม่ได้ยิงลงไป เอาไปแดก เอาไปแดกเลย เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย กูอยากจะไปบูแล้วนะเนี่ย ให้กูมาบังคับเครื่องบินเนี่ย กูไม่ชอบเลย นี่ เอาไปแดกซะ เอาไปแดกซะ นี่ เอาไปแดก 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 ให้ฟรี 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 เออ อย่างนั้นแหละ เออ ให้ฟรีเว้ย ให้ดีละของฟรีเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยของฟรีเนี่ยเว้ย ของฟรีเลยนะเว้ย
Tango down.
ยิงอัดลงไป ยิงอัดแม่งป้อม ยิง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 สลายกลุ่มโจรยิงลงไปอัดอัดอัด อัดเข้าไปอัดเข้าไปอ้าว missile ยิงอ้าว โอ้ โอเคแดกตะกัวหน่อย มันอร่อยมาก เอาไอ้เหี้ย ยิงเด็กกูเฉยเลย เอาเอาเอาไอ้นี่ไอ้นี่วอนหาเรื่องซะแล้ว มึงจะ support ไปไหนวะ บึ้ม เออไอ้นี่เดินมาไม่รู้อะไรก็ตาย อืม ลงไปเลยไปบัมบัม ไอ้นี่รอดไอ้นี่รอดไม่ได้ไม่ได้ ตรงไหนต่อวะกูอยากจะลงไปบูแล้วเนี่ย ยิงเอาเลิกเอาชัย
Carter, engage the enemy at will.
เคลียร์ตรงไหนอีก โอเคผมว่าผมต้องตัดคลิปกันไปก่อนนะครับมันน่าเบื่อมากโอเค ผมไปแล้วครับ เจอกัน part หน้า สำหรับ part นี้ต้อง ไปก่อน